Welcome to prephim Channel
Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะพบกับบุมกระบ่องอีกแล้วค่ะ
วันนี้ครับกลับมาซีรีส์ Knock 'em House เหมือนเดิมครับ รอบสองนะครับ <laughs> คู่นี้อีโบนี่เจอกับนิวบัตได้ข่าวว่าเดือดกันสุดๆนะครับ วันนี้จะได้ดูทีครับ ให้พูดมากดีกว่า ไปดูกันเลยจะได้ไม่เสียเวลา
ไม่พูดพร่ำทำเพลง
เดี๋ยวเราไปดู reaction ก่อนนะครับ แล้วก็ recap กันในคลิปนี้เลยนะครับ
ต่อในคลิป
ทุกคนดูให้จบด้วยนะ จุ๊บๆ ไป
มึงเคยแดกข้าวบ้างไหมไอสัตว์หรือมีแต่ตีนเข้าปากแล้วเคยเย็ดจิ๋มบ้างไหมไอสัตว์หรือมีแต่ควยเข้าดากมึงได้แค่ด่าเขาไปวันๆหนังสือหนังหาไม่เข้าอ่านคำแม่มึงเศร้าจัดโยแล้วกูอยากจะฝากถามว่ามึงเฟียวนักเหรือครับพลเปอร์บุลลี่เดี๋ยวกูเรียกเด็กแว้นให้เข้ามาเบิ้ลลูคีตอนกูส่งแม่มึงไปอยู่กับเทพจอร์ดี้มีสันนรกมาอวตารกันมาเป็นอีโบนี่แล้วกูต้องกลัวไหมก็แค่ไอ้หน้าหีที่ด่าทุกอย่างที่มันไม่ชอบแค่จะเดินออกจากบ้านกูว่าแม่งก็ไม่รอดแล้วเอาแค่เด็กแว้นที่ด่ากระทืบแม่งแค่เขาไม่ซื้อมามึงก็ไม่เห็นจะต้องไปด่าไปแช่งมีฟอร์มาลีนแม่เดี๋ยวกูคงต้องจับมันแช่และถ้าจะหาส่วนแยกกูไม่ต้องเหนื่อยแยกสันดานกับ
โห พันเหมือนกันนะเมื่อกี้ โอ้โห
flow มันก็ไม่ต่างกันสักนิดห่วยแตกหน้าเบื่อก็ยังไม่เสือกแก้มึงไม่ต้องมาอ้างและไปเพื่ออุดมการณ์ไม่เห็นจริงเลยสักนิดเห็นมึงแรปไปกี่บาร์ขัด
โอ้โหโหดว่ะ
slate ไปกี่กองกูไม่รู้ถึงประโยชน์เลยสักนิดพวกมึงอวยกันไปดิพวกมึงอวยแม่งเข้าไปอวยให้แม่งแช่งคนอื่นให้ไปตายกันเถอะนะอีโบนี่มีสมองนะแต่แค่มีไม่เยอะเพราะในหัวมีแต่คำว่าอีโก้
โห
อืม
แดกสมองมึงสักเถอะที่มึงแรปมันเลยต่ำ
แล้วก็ feel โหดมากอะ
เออ
ในทุก verse แต่พวก fake แบบแม่งกูจะไม่สนหน้าใดถึงมึงจะบอกว่าหน้าตามันจะทำให้กูได้ใช้และให้กูเข้ามาเก็บมันก็ไม่ค่อยต่างจะเก็บขี้ถ้ากูชนะเพราะหน้าตาป่านนี้กูแชมป์ไปเจ็ดที่
โอ้
เย็ดเค
และไอ้สัตว์ขยะแขยงเอาแต่คำขยะมาแถมึงไม่ใช่แชมป์ที่เขาแสวงหาพันมึงอยู่แขนงหมาแรปมึงเป็นกระแสได้อีกสัก
ย
แขนงหมา
แป๊บเดี๋ยวมันก็หมดแสงหน้าที่กูก็แค่ต้องเก็บของปลอมที่เข้ามาแอบแฝงจะเก่งทำเป็น
โหดว่ะ
act ไม่อย่างเซียนอยากจะเฟี้ยวเหมือนไข่คนได้แค่วนอยู่กับที่เป็นไข่เจียวแค่กูพูดคำว่าเฮียก็เข้าตัวมึงเพียวๆสลักชื่อของอีโบนี่เอาไว้ใน rap game เพราะนี่คือ bad end แล้วกูจะขอแค่แป๊บแป๊บเขาจะไม่มองมึงเก่งได้ไงก็เสือกไปเทียบกับแวนแวนแล้วตามเริ่มจะซิปแล้ว เอฟ ซี มึงเตรียมจะดิ้นแล้วนะแล้วก็เตรียมกระทะแล้วเส้นทางของมึงมันสิ้นแล้วและใช่ใช่
โอ้ย
โหดสัตว์โหดสัตว์
ใช่กูเป็นตัวสำรองอ่ะใช่ใช่กูเลยต้องเหยียบศพตัวจริงกระจอกอย่างมึงขึ้นไปเป็นบันไดเป็นขยะก็ควรอยู่ข้างไฟ diss เรื่องเดิมๆมึงพลามไปและที่บอกกูชนะเพราะพลังหีโหวตก็ไม่รู้เป็นหีบนหน้าใครถ้าไม่ใช่อีโบนี่
ขยะควรอยู่ข้างไฟ โอ้ย
holy holy shit เหมาะกับหน้ามึงที่สุดไม่ต้องพิสูจน์เพราะพลังกูมันจะขี้ทุกจุดความสะทุนมึงชัดไม่ต้องให้ตอแม่งผุดและพวกเหี้ยในเม้นมันทำให้เลือดกูสูบตอนอีโบนี่กลายเป็นกระดูกส้นตีนกูจูบเข้าหน้าทำหัวมึงปูดมึงกูภาวนาให้
ขี้ทุกจุด
track นี้หยุดเลยสัตว์มึงมืดมนมากับความหมายของชื่อมึงด่ากูมาร้อยแปดสะท้อนเข้าหน้ามึงเกินครึ่งแล้วกูไม่สนในพวกของมึงหรือว่าต้องข่าวที่เชิญขึ้นหลังจากแรปมึงคงลมขึ้นภาพมึงจะตัดพรึบมึงได้แค่ยืนอึ้งเป็นแค่ไอ้เหี้ยทึมและกูก็จะไม่สนหน้าอินหน้าผมไม่จะไม่สนว่าที่มันแรปจะหน้าฟังหน้าชมสำหรับมึงกระดองผู้ชายคงน่ากินหน้าอมมันได้เวลามึงเข้ากรงและไอ้สัตว์สี่ใครจะเยอะกว่ากูเตรียมปงและไอ้สัตว์รอบนี้กูไล่มนองลงและไอ้สัตว์ถ้าเกิดมึงอยากชนะกูไปเตรียมคนเลยไอ้สัตว์มาฟักก็แค่แรป
โอ้โหโหดว่ะนี้ โอ้
อืม
เปอร์หมาวัดซัดหน้ามึงเหมือนคลื่นให้มันตื้นเกยฝั่งพ่อมึงคงจะเสียดายกับอสุจิที่เคยหลังและเอฟ
โอ้โหอันนี้
ซี กูโหดเองกูไม่เคยต้องมานั่งสั่งทำหัวมึงปั่นเหมือนกับพายุหักมึงได้อาวุธสับเหมือนกับมัจจุราชมึงต้องสาธุดูที่ปัญญามึงยังช้าเหมือนกับลีนุกปล่อยวิชุเหมือนกับซีอุสชนมึงด้วยวีออสร็อกเหมือนกับคิงลอสมึงเตรียมฟ้องทำแต่เพลงหยาบๆแล้วบอกตัวเองเป็น
แม่งเดือดสัตว์
real talk และพีคอก มึงก็ไปได้แค่เสี้ยวเงียบไปเพราะน้ำลายมึงกลิ่นเหม็นอย่างกระเยี่ยวไม่ใกล้เคียงเขาไม่เยี่ยมแล้วมันยังต่างชั้นกันมึงดูดบุหรี่ในบ้านแล้วปล่อยให้แม่มึงรับควันเหรอกูแพ้มึงจะจังเหรอถ้ามึงไม่ทำ
อืม
อันนี้โหดมากนะ
เพลงดิสกูถามหน่อยจะดังเหรอมึงคงจะมีปัญหามากที่หน้ากูหลอกกว่าหน้ามึงมีปัญหามากที่ตีกูเยอะกว่าข้างมึงอีโบนี่จะกลายเป็นแค่อีกร่างนึงมึงอยากจะเสียวก็ไปไกลๆกูไม่ใช่แว้นแถวบ้านมึงไอ้เหี้ย
ควันเมื่อกี้ อื้อหือ
Yo peace
ดักไว้หมดเลยอะ
เชี่ยไอ้เหี้ยมึงอะ
ด่าเรื่องหน้าตา
ห่วย
อืม
เรื่องอะไรไม่รู้จำไม่ได้เมื่อกี้ แต่ฟังแล้วเหมือนแบบว่า
Yeah
ดักทางไว้อ่ะอืม
ดักไว้อะว่าแบบต้องด่ากูเรื่องนี้แน่อะไรเงี้
E B O N I E ทู
ย
C Ebony motherfucker เจอตัวสำรองอีกแล้วไอ้เหี้ย
นี่ไงเรื่องตัวสำรองนะ
รอบก่อนเจอตัวสำรองที่สองตอนนี้สำรองอันดับแรกโดยกติกาและกรรมการไม่มีใครค้านหรือจับแยกและมึงโคตรจืดไม่มีอะไรแต่ว่ากูใช้คำศัพท์แทรกแค่ออดิชั่นมึงยังรัวกระจอกรอบนี้ขอบอกนิ้วบัดแย่มึงรู้ไหมว่า
อืม ใช่
skill ไอการไม่ได้ขี้ตีนของแม็กเลยภูมิใจได้เหรอที่ตบไก่คะแนนพุ่งใหญ่มึง
โอ้
act เลยอาการมาเพื่อจะตั้งการแต่มึงรีบสั่นรีบยับเลยทั้งที่อาการมาเพิ่งจะร้องมันยังไม่ทันจะแรปเลยเพลงตัวเองได้ล้านวิวยังไม่ถึงยามจะสูญพันไป
นี่ดิสหลายคนนะเนี่ย บอก
the rapper มาเลยนะพี่ทำไมไม่ยอมฟังหนูกันพอย้อนกลับมา channel ตัวเองทุกเพลงไม่ผ่านแค่พันหูหรือว่าสไตล์มึงชัดหรือไอสัตว์ก็ลามาศูนย์ได้ไอเจ็ด
อ
โอ้โห
ล้านวิวที่มึงเคยได้ขอืงราชโยหกล้านเก้าจะเทียบ
ม
skill เรื่องเพลงตลาดมึงห่างกว่าเออเป็นล้านเท่าที่มึงยังไม่ปล่อยเพลงมาอีกเพราะว่าค่า
โอ้ย
beat จะค้างเช่าถ้าเกิดว่าเพลงมึงดังจริงไม่เห็นใครเปิดในร้านเหล้ามันมีที่ไหนให้เพลง feat ยกวิวมันแซงในช่องต้นน้องๆบอกเพลงมาเพราะจังแต่ว่าต้องฟังในช่องลมอาเจ็บจนจุกไม่จบแค่จิตจะสั่นละสิบไม่ต้องทนไปเวทีนี้อย่ารวยอย่างเดียวถ้าอยากจะเฟลมึงต้องคมด้วยกูแค่ลองดูเชิงรอบนี้กูเดินกูเชื่อนะมึงกลัวกูเรื่องคะแนนโหวตเพราะกูมันโหดในเรื่องราวคะแนนรอบเก่าก็ไม่ไหวกู
โอ้โหอีโบนี่นี่แบบ ไม่หยุดเลยอะ
ใช่
ต่อให้มึงเอาเพื่อนมาเลือดใหม่เดี๋ยวกลายเป็นเลือดเสียจะเล่นจะเปี้ยให้เลือดจางจะว่า skill หรือแฟนคลับกูพร้อมจะปรับแถลงไขกูพร้อมจะดักล่านเกมไม่ว่าจะเกมในแผนไหนถ้าเกิดมาแพ้ไปสุดยืนแล้วไม้ที่ถือจะแขวนใหม่แล้วเพลงทั้งหมดในช่องตัวเองแล้วก็ทุกเพลงจะแสนใหม่รอบ
เออ
โอ้โห
ของมึงถ้าเกิดไม่จูนก็เฮียมันอาจฮีเลียมกูไม่ต้อง burn ในเชิงมึงเฉาแค่เผาระดับ medium ในบัตรเช่าดีกะหรี่มาแบบว่าราคาพรีเมียมแต่ว่าไอ้มาคือคนมันเล็กต้องเย็ดพลามีเสียเพราะกูไม่ได้
โอ้โห
ใช่มีเสียง
โฟกัสรอบนี้ไม่ต้องมาดานโทสะทั้งหมดที่กูยังไม่ได้แล้วกูแค่คำรามโชว์อะไปขายลิ้นทิ้งนะก่อนจะโลคือกูรำคาญโฟอะก้มหัวลงมาให้เหยียบกระบาลไปเจอตำนานโลหะเรื่องลงส้นามอย่ามาถามดีกีแค่มึงแพ้ดีทีก็เถื่อนแล้วแถมไดมอนด์ตบในรายการ
โอ
thai rap คือมึงแพ้ในแบทจนเฟื่อน
โอ
โอ
แล้วแบท้ทั้งทีเสมอเอื้อนจนเอียงคือกูฟังจนเลี่ยนมันเกลื่อนแล้วรับ
้
โอ้
ไสยศาสตร์หุคุยอะไรเอาสตีนขยี้ก็เสื่อมแล้วกันเรื่องเมโลดี้แต่มึงก็จูนมันหมาเอื้อนมึงที่ยังไงเข้าตัวเองอันนี้กูไม่ได้หาเรื่องแล้วรอบต่อไปคือชื่อนิวบัตรมึงไม่จำเป็นต้องเลื่อนหาถ้ามึงไม่อยากจะแพ้คะแนนก็ไปหาเพื่อนมาช่วยโหวตหาเพื่อนมาช่วยโหวตทำไมต้องโกรธด้วยมึงแพ้เพราะรับกระจอกที่จริงกูยังไม่โหดด้วยขนาดกูมีแค่ไมค์มือถือไม่เห็นต้องใช้โปรโมทช่วยเขียนมาสดีแต่
ไปด่า
โอ้
แรปที่หีไม่ดีก็ไร้ประโยชน์ขอเชิญมึงใช้โปรโมทด้วยเวลามึงเชยไปนี่บัตรไม่เป็นตัวอย่างที่แย่ของกลุ่มแม่แม่กระเทยไทยรอบนี้จึงมีแค่มึงกับกูคอมเมนต์กูรู้แล้วเลยไปเดี๋ยวกูจะทำให้มึงตกรอบเชิญตามไอ้แม็กไปเลยไปขอโทษที่กูขายลาไม่ได้ขายหน้าขาย
คุย
อีโบนี่นี่ไม่หยุด
ตาพวกมึงทำฟอร์มว่า
ไม่
เลยอะ
แอบซุ่มแล้วก็หายหน้าหายตามึงทำอะไรเป็นบ้างนอกจากขายหน้าขายยาจะเที่ยวระดับกับอีโบนี่มึงยังต้องฝึกอีกหลายบาร์
เยอะ
มึงรู้ไหมว่าสไตล์กูไม่เคยจะปล่อยให้ beat ว่างกู flip หมุนกลับไปอีกด้านหันมาอีกทีกูถีบหน้าและชื่อนิวบัตกูขีดค่าแล้วฝังชื่อกูลงอีกว่ากูนี่แหละคือคนฆ่า
อืม
beat กูทำให้มึงไม่กล้าอีกจับมึงแยกล่างเหมือนกับฉีกผ้าไม่รู้ทำไมต้องเปลี่ยน flow ให้มันหลากหลายนี่เมื่อพลายที่โคตรจะคิวก็ทำให้พวกมึงอาจหายกระเด็นหลุดออกไปจากสายจบเกมนี่เดี๋ยวกูเอา
โอ้โหขนลุกว่ะ
skill มาฝากขายกูมีหลายหลายจะสั่งหารมึงทั้งทีก็ไม่ต้องใช้หลายฉาก replay ช็อตนี้มึงไม่อยากฉายเพราะตอนจบกูเป็นคนหงายดาบ flip จนน้องๆเรียกกูว่าเจ้าพ่อ
โอ้โห เท่ว่ะ
flip กูเห็นมึงเป็นเป้าล่อดิสและการนี้ไม่ใช่แค่ flip ก็เข้ามึงอย่าได้คิดล่อเป้าเตะหน้ามึงเข้าข้อชิปคิดลามให้ลึกล้ำเหมือนน้ำลึกกูนึกซ้ำและย้ำนึกถ้าเราต่อไปจะโลหะกูว่ากูอาจจะคึกมาเพราะกูจะเป็นบอสตัวสุดท้ายที่เข้าไปรอในชั้นลึกไอ้สัตว์
โอ้โห
นี่คือตัวอย่างของการเข้ารอบเพราะกูใช้ติ่งหรือ เอฟ ซี แต่กลับมองข้ามฝีมือของกูไหนมึงลองดูลองเช็คทีไม่ใช่แฟนคลับมึงก็โหวตกันได้กูว่ามึงน่าจะ get ดีใครติ่งนิวบัตมันฝากมาบอกถ้าโหวตเดี๋ยวมันให้เย็ดฟรีไอ้พวกคอม้เมนต์กูอย่างชอบแต่กูเข้ารอบสบายสบายคะแนนกูนำแบบโคตรซิ่งเห็นพวกมึงดิ้นจะเป็นจะตายขอโทษที่ทำให้งอแงเพราะพวกมึงแพ้ถล่มทลายมึงอาจจะเรียกว่า
โอ
flow เดิมแต่สำหรับกูเรียกว่าสไตล์คุย
ขนลุกขนลุกจริงให้ดูดิ
เออ ช็อตสุดท้ายนี่ยิ่งแบบ
ขนลุกจริง
มันบึ้ง
คือทั้งคู่อ่ะแบบโคตรดีเลยคือนิวบัตก็แบบดุเลยอ่ะเออนิวบัตนี่มาแบบดุเลยน้ำส่งน้ำเสียง
รอบนี้เขาดีกันหมดเนาะ
feeling นี่โคตรได้อีโบนี่ก็มาแบบ flow แบบรัวแล้วก็เราว่าคำเขาสวยอ่ะอีโบนี่อ่ะฟิป flow คำสวยแบบได้มาก
ใช่โอ้ อ่ะ
ให้บูมก่อนเลยให้บูมก่อน
เราจะบอกว่าตอนนั้นที่เราโพสต์ว่าแบบหาเนื้อร้องใช่ไหมว่าแบบเออขอขอคู่ต่อไปอะไรเงี้ยก็มีน้องทักมาหลายคนว่าพี่ทำคลิปนี้หรือยังผมกำลังแกะเนื้ออะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนแล้วก็ของคลิปนี้ตอนแรกก็แบบเออมีคนบอกว่าอันนี้ของอีโบนี่นะครับตอนแรกเราเห็นแค่คำแรกใช่ไหมแต่เราก็ยังไม่ได้กดเข้าไปดูเพราะยังไม่มีเวลากดพอเรากดเข้าไปดูปุ๊บนี่อีโบนี่มาเม้นเอง
อืม อืมอืมอืม อืม
<laughs> น้องส่งข้อความมาเองขอบคุณมากนะคะอีโบนี่
ขอบคุณครับ
แล้วน้องแบบน้องบอกว่าของผมจะฟังยากสุดแล้วครับเพราะผมคอมบิดไปเยอะฝากด้วยครับอืมขนาดนั้นอะความที่บูมอ่านแล้วบูมตอบแชทใช่ไหมคะบูมพยายามดูว่าคอมบิดไหมคือมันไม่ได้แบบไม่ได้มีความคอมขนาดนั้นอะแต่ด้วยความที่น้องแกมารัวมารัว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 โดยที่แบบว่า
จับไม่ได้ว่ะ เรียกว่าเรียกว่าเลแบ็ก <laughs> ถ้าคอมนิดนิดเรียกเลแบ็ก
<laughs> ใช่ คือบางทีอะเราไม่ได้สนตรงนั้นเลยนะพอเราสนจากคำน้องแล้วคำพูดของน้องอะมันทำให้แบบเรามีแบบ มีแรงในการฟังขนาดมากอะ
อืม
บองเป็นยังไงบ้างคะของบอง
นิวบัตรอบนี้มาแบบโคตรเดือดไม่รู้โกรธอะไรอีโบนี่มา
แล้วเขาตรงประเด็นเขารู้ว่าเขาจะต้องโดนอะไรเขาก็เลยดักอ่าดักเก่งดักเก่ง
<laughs> ใช่ คือเขาดักทางมาเลยอ่ะเออ เราว่าอาจจะอาจจะชนะกันด้วยเรื่องนี้แหละเพราะว่านิวบัตเขาดักหมดเลยเรื่องหน้าตาตัวสำรองเรื่องอะไรอีกนะเราจำไม่ได้แล้วอะอยากได้เนื้อนิวบัตมากเลยไม่มีใครเอามาให้เลยเนี่ย
ใช่เพราะเรานั่งจดเราก็แบบว่าได้ไม่ครบอยู่แล้วนะคะ
ฮะ แต่ว่านิวบัตคือเดือดจริงแล้วก็แบบโคตรชอบตรงที่บอกว่าได้แค่เก็บขี้ถ้าเกิดกูชนะด้วยหน้าตากูชนะไปเจ็ดที่แล้วอะไรอะไรประมาณเนี้ยพันมันโหดอ่ะ
ใช่ เริ่มมาก็โหดแล้วนะบอกว่ากินข้าวบ้างวะนะ <laughs> นึกว่าจะแดกอะไรนะ
เออ แบบว่าเออควยเข้าดากอะไรเงี้ยคือมันพันอ่ะมันพันเว้ย
<laughs> เริ่มมาก็แบบหนักแล้วเนาะ
นิวบัตรอบนี้ชอบที่สุดคือแบบอารมณ์เขาอะอารมณ์เขาแม่งมาสัตว์แบบโกรธอะแม่งโกรธอะแม่งแบบจะล่ออะ
ใช่ โกรธ มีสมองนะแต่มีไม่เยอะอย่างเงี้ยเออ
เออ พันก็โหดด้วยแล้วเรื่องแต่ละเรื่องที่เอามาพูดคือโดนอะ
บุมสงสัยคำนี้ที่มึงเหมือนอะไรขยะข้างไฟอ่ะหมายถึงขยะข้างทางไหมเพราะว่าส่วนใหญ่อ่ะถังขยะจะอยู่ข้างเสาไฟฟ้า
อ๋อ
เออนี่เราคิดลึกไปอีกหรือเปล่า
เออ น่าจะใช่นะเธอแต่ว่า
น่าจะ ไล่มนองค์ลงมาแบบมาเยอะนะแล้วก็ถ้ากูเป็นพ่อมึงกูคงเสียดายอสุจิที่หลั่งออกมา
โอ้ยอันนี้อันนี้โหดอันนี้โหดเลยอ่ะ
อืม
อืมมันคำมันแบบมันด่าแบบเจ็บเนาะ
ใช
เอ่อคือไม่ได้ด่าแบบไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ด่าตรงๆอ่ะคือเสียดายอสุจิพ่อมึงอ่ะอะไรเงี้ยคือมันแบบมันไม่ได้ด่าแบบแบบตรงๆอย่างเงี้ยมันด่าอ้อมๆแบบว่าไอ้เหี้ยมันดูแบบมีชั้นเชิงเนี่ย
<laughs>
ดูแบบคือมึงห่วยอ่ะคือมึงห่วยนั่นแหละก็เลยเสียดายอสุจิพ่อมึงแต่ไม่ได้ด่าว่ามึงห่วยตรงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อ่ะอ่ะอ่ะใช้คำอีกแบบนึงเออแล้วก็อันนี้ที่แบบว่าเหมือนกันห่วงใยที่ทำแบบนี้ได้ไงเป็นลูกอกตัญญูหรือเปล่าที่ดูดบุหรี่ในบ้านแล้วก็
เออ อ๋ออ๋ออ๋อนี่ก็พันอีกอันหนึ่งที่แบบโหดๆเลยบุหรี่ในบ้านแล้วให้แม่มึงรับควันเหรอ
ใช่ ดูดบุหรี่ อ่าก็อันเนี้ยก็เหมือนกับว่าเฮ้ยมึงจะทำให้แม่มึงแบบเป็นมะเร็งเหรอหรืออะไรหรือเปล่าทำไมถึงดูดบุหรี่ในบ้านอะไรอย่างนี้
อิมแพกมากครับนิวบัตรอบนี้คือโคตรดีอ่ะ
เออ เนาะ คำไม่ได้ฟังยากเลยพอแบบโบ๊ะมาถึงแบบอืมเรารู้เลยว่าอ่านี่เป็นแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยแต่คำว่าขยะข้างไฟอ่ะเราคิดไปถึงตรงนั้นเลยนะตอนนั้นอ่ะพอขยะข้างไฟปุ๊บเฮ้ยเป็นขยะข้างทางหรือเปล่าเพราะมันอยู่ข้างเสาไฟฟ้าอะไรอย่างงี้เออ
โหดครับนิวบัตโหดเสียดายไม่มีเนื้อเพลงเนี่ยส่วนอีโบนี่นี่คือความเดือดเนี่ยเขาเดือดอยู่แล้วอะทุกรอบเขามาตรฐานความเดือดเขาคือเดือดตลอดอยู่แล้วอะไม่มีตกเลยแต่รอบนี้เราว่า punchline โหดแล้วก็คำเขาสวยอะยิ่งท้ายๆอะเข้าไปอยู่ในชั้นลึกอะไรเงี้ยเขาคำสวยแล้วเขา
อืมอืมอืม
flip อะมันเท่เว้ยคืออีโบนี่อะอาจจะพลาดนิดนึงอะตรงที่รอบก่อนเจอตัวสำรองที่สองตอนนี้สำรองอันดับแรกคือนิวบัตแม่งดักไว้แล้วไงแล้วพอแบบอีโบนี่ขึ้นมาปุ๊บอ้าวแม่งก็เรื่องที่
มันดักทางอ่า
เออมันดักทางไปแล้วอาจจะพลาดนิดนึงตรงนี้ก็เลยแบบอาจจะเสียคะแนนไปนะแล้วก็ท่อนเนี้ยรู้ไหมว่า skill ไอ้กัตไม่ได้ครึ่งของแม็กเลยคือกัตเจอกับเจอกับนิวบัตรอบแรกไงแล้วเขาก็บอกว่าที่มึงเจอมา
อ่ะ
skill ไม่ได้ครึ่งของคนที่กูเจอเลย
ของอ่าอ่าแม็กมิลเลอร์ใช่ป่ะอ่าภูมิใจด้วยเหรอที่ตบไก่คะแนนพุ่งใหญ่มึงแอคเลย
ใช่ใช่ ก็คือนี่ดิดดิดกัตด้วยนะ
ไอ้กันมันเพิ่งจะตั้งกาดแต่มึงรีบสาดรีบแยบเลย
โอ้โห
รีบรีบแยบอย่างงี้เหรอ
ทั้งที่ไอ้กัตมันเพิ่งจะร้องมันยังไม่ทันจะแรปเลย
โอ้อันนี้ก็เป็นสัมผัสอันนี้นะ
คืออันนี้ไม่รู้ว่าดิสกัตหรือว่าดิสนิวบัตเลยเนี่ย
<laughs> ชื่อกัดเยอะใช่ไหม
เอออันนี้ก็โหดนะไม่ได้ด่านิวบัตตรงๆนะแต่บอกว่าไอ้คนที่มึงผ่านมาก็ไม่เท่าไหร่ว่ะอะไรอย่างงี้คือไอ้คนที่มึงเจอมาคนที่มึงชนะมาไม่เท่าไหร่หรอกแสดงว่าตัวมึงก็ไม่เท่าไหร่ด้วยไง
ใช่ อ้อมอ้อมอ่ะ เออว่า อ่า
เออ เนี่ยชอบแรปตรงเนี้ยตรงที่แบบ
เปรียบเปยนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มันเวลาเราด่ากันอ่ะเราก็ด่ากันอ่ะนึกออกปะแต่นึกถึงคนที่ด่าแบบว่าประชดประชันด่า
Yes.
เข้าใจ
อ้อมๆด่าแบบให้แอบเจ็บอ่ะนึกออกปะเนี่ยแรปมันทำได้อะไรแบบเนี้ยแล้วก็อันนี้อันนี้ก็พันโหดพอย้อนกลับมา
อืม
channel ตัวเองทุกเพลงแม่งผ่านแค่พันหูนึกว่าสไตล์มึงชัดหรูไอสัตว์เกาะรามมาศูนย์ดังอันนี้แบบพันแบบโหดมากแบบโป้งโป้งเลย
คือ เออ ใช่
ไม่ได้บอกว่ายอดวิวเพลงมึงน้อยนะแต่ว่าก็ผ่านแค่พันหูอ่ะก็คือยอดวิวหลักพันถูกปะ
อ่าอ่าพันหูแค่พันหูอะ
เนี่ย เออ
นี่นี่แล้วเขาก็พูดถึงตรงเนี้ยไอ้เจ็ดล้านวิวที่มึงเคยได้ของรัฐโยหกล้านเก้าจะเทียบ skill เรื่องเพลงตลาดมึงห่างกว่าเอิร์ธเป็นล้านเท่าอันนี้คือแบบเอาเอารัฐโยมามาเปรียบเทียบไปด้วย
แล้วประเด็นคือวัด skill กันเรื่องเพลงตลาดนะไม่ได้วัด skill กันเรื่องเรื่อง battle หรือเรื่องอื่นนะเฉพาะเรื่องเพลงตลาดนะนี่คือเจาะจงด่าเรื่อง
<laughs> เออ
skill นี้มึงห่างกับเอิร์ธเป็นล้านเท่า
อ๋อพอด้วยถ้าสมมติว่าถ้านิวบัตทำเพลงตลาดก็คือรัฐโยยังไงก็นำกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่แต่ว่าไม่ได้บอกว่าไม่ได้บอกว่านิวบัตอ่อนกว่ารัตโยนะแต่แค่เฉพาะเรื่องเพลงตลาดเฉยๆคือเนี่ยมันลึกล้ำเว้ยมันแบบว่า
อืมอืมอืม เออลึกล้ำว่
หรือว่ากูคิดมากเลยวะ
เธอคิดมาก
เพราะเวทีนี้อย่ารวยอย่างเดียวถ้าอยากจะเฟี้ยวมึงต้องคมเว้ย
เรื่องจริง
คือหลายอย่างว่ะเวทีนี้บอกเลย
ทั้งพันลายทั้งความเฟี้ยวทั้งอ่าความคม
ความคมอ่ะ punchline ความคมของ punchline อะไรเงี้ยต้องมีครบอ่ะคือเวทีนี้แม่งต้องวิเคราะห์กันมาวิเคราะห์กันมาทำงานบ้านกันมาอันนี้ก็เจ็บนะถ้าเกิดแพ้แบบสุดยื้อแล้วไมค์ที่ถือจะแขวนไหมแล้วเพลงทั้งหมดในช่องตัวเองรวมกันทุกเพลงจะแสนไหมนี่พันเนี่ยนี่คือ
สู้กันแบบต้องคมความเดือด
punchline อ่ะถ้าเกิดว่ามึงแพ้มึงทำสุดๆแล้วแล้วมึงแพ้มึงจะแขวนไมค์เปล่าคือแม่งแบบให้เลิกไปเลยอ่ะเออให้เลิกแรปไปเลยอะไรอย่างงี้รู้ไหมสไตล์กูไม่เคยจะปล่อยให้
ก็เหมือนแขวนนวมอะไรเงี้ยเออ
beat ว่างเขาไม่ปล่อยให้ beat ว่างจริงอีโบนี่อ่ะทุกทุกรอบที่ฟังเขาจะรัวแบบ
เขามาแบบโหดอ่ะ
คือสไตล์อีโบนี่คือรัวแล้ว flip คำอ่ะ
กูฟิปหมุนกลับไปอีกด้าน
เออ เท่ไม่รู้ทำไมต้องเปลี่ยน flow ให้มันหลากหลายในเมื่อ punchline ที่โคตรจะคิวก็ทำให้พวกมึงอาจหายคือเขาโดนเรื่องนี้เยอะอีโบนี่อ่ะว่าแบบ
<laughs> อ่า ทำไมต้องเปลี่ยนอืมอืมอืม
flow เดิม flow เดิมที่เราเคยบอกว่าเขาเปลี่ยน flow แล้วในเพลงเดียวเปลี่ยน flow หลาย flow มากอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงคนอื่นนะที่เราแบบเราบอกว่าเราชอบคือเราชอบนะเราชอบการที่แบบเปลี่ยน flow บ่อยๆแล้วแม่งเดือดปึ้ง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 แบบมันแปลกใหม่มันฟังแล้วแม่งแบบมันมันดีใครจะแรปแบบไหนมันก็เรื่องของเขานะเราไม่ได้ว่าอะไรแต่ของอีโบนี่เราฟังอ่ะเราก็ชอบเหมือนกันอ่ะคือมันเดือดอ่ะคำเขาสวยการ
อืม
flip คำของเขาคือแม่งโคตรได้อันนี้เราโคตรชอบคิดลามให้ลึกล้ำเหมือนน้ำลึกกูนึกซ้ำและย้ำนึกถ้ารอบต่อไปจะโลหะกูว่ากูอาจจะคึกมั้งเพราะกูจะเป็นบอสตัวสุดท้ายที่เข้าไปรอในชั้นลึกนี่คือแบบรัวแล้ว
อืม ทำไปรอเลย
flip คำของเขาอะคำแม่งโคตร flip ลึกล้ำน้ำลึกนึกซ้ำย้ำนึกกูอาจจะคึกมั้งบอสตัวสุดท้ายที่เข้าไปอยู่ในชั้นลึกเนี่ยโคตร
อืม
flip สลับสัมผัสท้ายบาร์แบบปึ๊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 บเงี้ย
น้ำลึกย้ำนึกคึกมังชั้นลึก
โหดครับตับเนี่ยคือโหดอะชอบมากมึงอาจจะเรียกว่า flow เดิมแต่สำหรับกูเรียกว่าสไตล์
อืม
อันนี้คือแบบคือถ้าเข้ารอบใครใครด่าเขาเรื่องนี้ไม่ได้แล้วอะคือด่าไว้แล้วอะแต่ก็เราว่าก็อาจจะมาเล่นได้อีกนะก็อาจจะบอกว่าสไตล์ที่อะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่อ่ะถ้า
แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าใครจะคิดอะไรออกมาได้ยังไงนะ
อันนี้ผลโหวตออกมาแล้วนะคะ มีนิวบัตชนะอันนี้ห้าสิบเอ็ดต่อสี่สิบเก้าไม่
สูสีมากโคตรสูสี
สุดสีสุดเออสุดสีมาก
แล้วในความเป็นจริงคือก็สูสีมากเพราะว่านิวบัตนี่ก็เดือดมากจริงๆรอบนี้สมศักดิ์ศรีอะสมศักดิ์ศรีเลยทั้งคู่ไม่ผิดหวังเลยจริงๆ
จริง ถูก สุดสีใช่ ไม่ไม่ผิดหวังนะคะ แล้วน้องทั้งคู่เองก็คือแบบเอาจริงคือพาวตัวเองได้เลยว่าแบบกูสมศักดิ์ศรีแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ คืออีโบนี่เนี่ยดีทุกอย่างเลยอาจจะไปพลาดตรงที่มันเข้าทางนิวบัตนิดนึงตรงเรื่องตัวสำรองเนี่ยเราเปิดมาแล้วแบบมันมันโดนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบทั้งคู่เลยทั้งนิวบัตและอีโบนี่ดีทั้งคู่แบบโหดทั้งคู่เก่งทั้งคู่จริงรอดูนิวบัตรอบต่อไปครับผม
เออ อ่า ใช่
คลิปนี้จบแค่นี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้ prephim Channel ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการนี้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
Knock 'em House นะครับ
ใช่ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้า
บาย
บาย